ทุกวันนี้การบริการหลังการขายอย่างการส่งพนักงานมาซ่อมบำรุงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้าน เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆค่ะ และนี่เองที่เป็นช่องทางให้มิจฉาชีพบางราย ใช้ในการแอบอ้างเพื่อเข้ามาโจรกรรมทรัพย์สินภายในบ้าน อย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งในจังหวัดลพบุรีค่ะ
ก็วันธรรมดาก็คือจะมีหนูกับน้องเนี่ยแหละค่ะอยู่บ้าน พ่อกับแม่จะออกไปทำงาน น้องหนูเขาเป็นเด็กพิการเป็นเด็กออทิสติกก็คือต้องมีคนคอยดูแล คือเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
วารุณีชัยกิจกร หรือน้องผักกาด ต้องดูแลน้องชายพิการเพียงลำพัง และเธอกับน้องก็ตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพ
ช่วงเวลาบ่ายสามโมง มีคนมาเรียกหน้าบ้าน ซึ่งหนูก็ออกไป
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมผมเป็นอ่าตัวแทนจากบริษัทเครื่องกรองน้ำอะครับ
เขาบอกว่า คุณแม่คุณวิสาชัยกิจกร ใช่ ใช่ที่เป็นลูกค้าของเครื่องกรองน้ำบริษัทนี้ไหม เขาสั่งให้ผมมาเปลี่ยน ออกคำสั่งอะค่ะว่าแม่หนูเป็นคนสั่งให้เขามาเปลี่ยนซึ่งเราก็ยอมเพราะว่าเป็นคำสั่งของแม่
น้องผักกาดเปิดประตูให้คนร้ายเข้ามาในบ้าน เพราะเชื่อสนิทใจว่าเป็นพนักงานของบริษัทเครื่องกรองน้ำจริงๆ รวมทั้งบอกโปรโมชั่นราคาถูกเพื่อโน้มน้าวใจเธอ
โปรโมชั่นที่เขาบอกว่าเอ่อเปลี่ยนปีนี้จ่ายเงิน สองพันแปดร้อย อีกสี่ปีข้างหน้าจะมาเปลี่ยนให้ คือแบบไม่คิดเงินอีกอะไรประมาณนี้ ซึ่งถูกกว่ากว่าราคาจริงเยอะ
คนร้ายเข้ามาในบ้านเพื่อเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำ โดยที่เธอไม่ได้เอะใจเลยว่าจะถูกสับเปลี่ยนไส้กรองน้ำของแท้จากบริษัท ซึ่งมีราคาแพง มาเป็นไส้กรองน้ำราคาถูกคุณภาพต่ำ ที่พนักงานแปลกหน้านำมาเปลี่ยนให้ กว่าจะรู้ตัวก็เมื่อเธอโทรศัพท์ไปหาแม่
โทรบอกแม่เราว่ามีคนมาเปลี่ยนไส้กรองนะ บอกว่าหมดอายุแล้วอะไรประมาณนี้ เขาก็เขาก็เอะใจบอกว่าแม่มันแม่ไม่ได้เป็นคนสั่งให้มาเปลี่ยน
เธอตกใจและรีบเข้าไปดูที่เครื่องกรองน้ำทันที
ทีนี้ เราก็เลยมาถอดหัวไส้กรองออก ก็ปรากฏว่ามันเป็นแค่ผ้าไฟเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งของจริงเป็นลูกหัวลูกยาง แล้วอีกอันนึงก็ เปลี่ยนไปด้วย ก็คือ ของจริงจะเป็นแบบว่า เป็นผ้าทั้งหมดก็คือแน่นมากแต่ว่าไม่มีลวดที่เป็นพลาสติกแบบนี้ ก็โดนหลอกแล้วแน่ๆ เราก็เลยถามคนของบริษัท ก็ซึ่งโทรไปถามโดยที่ศูนย์โดยตรงซึ่งเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ส่งพนักงานลงมา
นี่คือวิธีเบื้องต้นเพื่อป้องกันภัยจากมิจฉาชีพที่แอบอ้างมาซ่อมเครื่องใช้ในบ้านค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบกับทางศูนย์บริการว่าส่งช่างมาจริงหรือไม่ โดยขอชื่อของพนักงานที่จะมาที่บ้านไว้ตรวจสอบ สอง ขอดูบัตรพนักงานเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ใช่มิจฉาชีพก่อนรับบริการทุกครั้ง สาม ต้องเฝ้าพนักงานขณะทำงานอยู่ในบ้านทุกครั้ง สี่ หมั่นดูข้อมูลข่าวสารอาชญากรรมเพื่อให้รู้ทันมิจฉาชีพ บ้านที่มีเด็กผู้หญิงหรือผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพัง เป็นกลุ่มเป้าหมายแรกๆของมิจฉาชีพค่ะ รู้ทันมิจฉาชีพ รู้จักทางรอด เป็นเกราะป้องกันเราจากภัยค่ะ